เดี๋ยววันนี้เรามาทำอุด้งซอสเผ็ดเกาหลีกัน ขั้นตอนแรกเราก็จะเจียวเบคอนก่อนครับ พอดีว่ากระทะผมเนี่ยเหลือจากการทอดเนื้อมา ก็เลยใช้น้ำมันทอดเนื้อในการเจียวเบคอน แต่สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มเจียวเบคอน ใช้เบคอนเปล่าๆ แล้วก็กระทะก็ได้นะครับ ระหว่างที่เรากำลังเจียวเบคอนด้วยไฟอ่อนช้าๆนะครับ เราก็นำต้นหอมเนี่ยนำมาล้าง แล้วก็นำมาซอยพักไว้ครับผม ตอนนี้เบคอนได้ความกรอบที่รู้สึกว่าเราอยากได้แล้ว เราก็เลยนำกระทะเนี่ยไปพักก่อน แล้วตั้งน้ำนะครับผม แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด เราใส่เส้นอุด้ง แล้วก็ตัวไส้กรอกชีสลงไประหว่างที่เรารอเส้นอุด้งสุกแล้วก็ไส้กรอกชีสสุกนะครับ เราก็จัดชามนะครับ แล้วก็เราจะใช้เครื่องปรุงของมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ โดยที่เราจะเก็บเส้นไว้ทำเมนูอื่นเนาะ เราใช้แค่เครื่องปรุงเนี่ยใส่ไปในชามรอก่อนปุ๊บ พอเส้นอุด้งเสร็จแล้วนะครับผม เราตักเส้นอุด้งไปคลุกกับซอสให้เข้ากัน เริ่มต้นด้วยการหั่นไส้กรอกชีสนะครับผม แล้วก็บรรจงวางลงไป และตามด้วยเบคอนกรอบๆนะครับ ท็อปปิ้งเพิ่มเติมเราเพิ่มชีสอีก2แผ่นนะครับ และเราใส่ต้นหอมซอยลงไป และขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราตอกไข่ไก่แล้วใส่ไข่แดงลงไป หน้าตามันดูน่ากินมาก แต่แบบเราไม่เห็นเส้นอุด้งเลย เราก็เลยเจาะไข่แดงนะครับผมแล้วก็คลุกเคล้าซอสให้เข้ากัน แล้วพอเราได้ตักเข้าปาก มันอร่อยมาก สไตล์มาม่าเผ็ดเกาหลีแต่เป็นเส้นอุด้ง คือตอนนี้เส้นอุด้งเนี่ยคลุกเคล้าไปด้วยชีสแล้วก็ซอสเผ็ดเกาหลีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไข่ไก่ที่เราเจาะลงไปนะครับ นี่เดี๋ยวกินกับเบคอน เบคอน อุด้ง อืม อืม